ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของอาจารย์คนล่าฝันนะคะ เพิ่นก็ให้ บ่หลายโตนะคะบ่หลายโตเลขมีอยู่สี่ สามโต สองชุดนะคะเลขสองโตกับสี่ชุดนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนล่าฝันงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2567นะคะ
ครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์เป็นยังไงคะอาจารย์สำบายดีบ่
สบายดีอยู่ครับ
งวดที่ผ่านมาโชคดีอยู่บ่ค่ะ ฮัลโหล
มันได้เครื่องเดียวก็เลยบ่ได้ซื้อครับตัวนี้ไอ้จิตเก้าอ่ะ
ค่ะแม่นค่ะเลขจ่ายคืนอันทั่วไทยบ่ค่อยมีผู้ใดได้หรอกค่ะเอาไหมค่ะ
ครับ ครับ
เอาไหมค่ะอาจารย์งวดนี้
เอาไหมนะ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
ครับ สองตัวมาตัวกับ6กับ4ครับ
6 กับ 4สามารถวิ่งได้บนล่างมันปะค่ะอาจารย์
ครับ ครับแมนครับ
เน้นตัวได้ค่ะ
เน้นที่เลข6ครับ
เน้นเลข6ค่ะ จับคู่
สองตัวกับ6 7ครับ
6 7ค่ะ
ครับขา6 7แล้วครับ <coughs> ไอ้ที่ต้องไปให้มันเป็น17เนาะ
ค่ะแม่น17ค่ะ
อ๋อตัวนั้นเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็น16ครับ
อ๋อ16ความเป็นจริงนี่นนทิยาเขียน
ครับ
ลอกออกมาจากไล่ คัดออกมาจากไล่เรียบร้อยแล้วนนทิยากะมาโทรเอาเสียงอาจารย์ประกอบตัวเลข จะเพิ่มเป็น16 บ่คะอาจารย์เพิ่มเป็น16บ่
ครับ เพิ่มไปอะไรครับ
เพิ่ม16ค่ะ
แล้วก็74ครับตัวนี้
74ค่ะ
14ครับ
14ค่ะ
ครับกับที่เป็น17นั่นแหละครับ
ค่ะเน้นตัวได้ค่ะอาจารย์
เน้น6 6 7ครับ
เน้น67
ครับ74นี่แหละครับ
เน้น67กับ74เลข3ตัว
สามตัวครับ 867ครับ
867ค่ะ
กับ874ครับ
874ค่ะ เน้นชุดใดคะอาจารย์
เน้นทั้งสองชุดนั่นแหละครับ
ให้น้ำหนักพอกัน
ครับ
เดี๋ยวนะคะอาจารย์มีเลขความฝันบ่ค่ะ
ในความฝันบ่ทันได้มีเลยครับ
บ่มีบ่เป็นหยัง
มีครับบ่แน่ใจครับ
บ่เป็นหยังค่ะเดี๋ยวสรุปว่ามีซ้ำนี่เป็นบ่ค่ะ
ครับทำนั่นแหละครับ
เดี๋ยวนนทิยาขอทวนจักหน้อยหนึ่ง แนวทางของอาจารย์คนล่าฝันงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2567เลขเด่นเลขวิ่งเลขแลนมี6กับ4สามารถวิ่งได้บนล่างเน้นที่เลข6จับคู่ให้6 7 1 7 7 4 1 4 1 6เน้นที่6 7กับ7 4เลข3ตัวให้มา2ชุดให้น้ำหนักเท่ากันคือ867กับ874ตรงกันปะคะอาจารย์
ครับตรงครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอให้ FC สวัสดีแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC กับสิได้ยินนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนล่าฝันนะคะแนวทางของเพิ่นจะมาสี่คู่ตลอดนะคะงวดนี้ก็ เพิ่นจะเปลี่ยน17เป็น16นนทิยาก็เลยบ่ลบนะคะก็ลงให้เป็น ทั้ง17ทั้ง16ก็เลยมีหาคู่นะคะแต่ว่าเลข3ตัวของเพิ่นจะมา2ชุดนะคะ เป็นแบบนี้ประจำนะคะแนวทางของอาจารย์คนล่าฝันนะคะ งวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2567นะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้กันพลาดกันลืมนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC สวัสดีแนวทางของอาจารย์คนล่าฝันนะคะ